ถ้าเป็น Apple นะ หูฟังธรรมดากับหูฟังรุ่นที่ Adaptive Noise Cancelling คุณต้องบวกเงินมาประมาณ1,000กว่าบาทถึง 2,000 บาท AirPods 4 ที่ผมใช้อยู่อะรุ่นธรรมดาก็ 4,000 กว่าบาท แต่ถ้าคุณจะใช้ Adaptive ก็ 6,000อะแต่ตัวนี้ครับ ใส่มาด้วยในราคาเท่าไหร่นะ 700 ใส่ Adaptive Noise Cancelling มา
อย่างนี้ก็ดำก็ไม่ได้ยินเลยเดี๋ยวเราพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ย เออว่ะ มัน Noise Cancelling ว่ะ
อย่าง
แล้วสัมผัสได้ด้วยนะ น้ำลายกระเด็นแล้วกู พูดเยอะเกิน
นี้ดำก็ไม่ได้ยินดีว่าเราคุณนินทาอะไรอ่ะ เสียงออกมาข้างนอกเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เบสดีว่ะ เสียงเบสแบบเบสตึ๊บเลยอะแล้วก็ noise cancelling แบบไม่ได้เท่า Apple นะ แต่ก็สัมผัสได้เลยว่ามันพวกเสียง noise เสียงลมอะไรเงี้ยหายไปเลย ถือว่าใช้ได้ไม่ noise ปลอมอะคือ noise จริงนะ คืออาจจะไม่ได้ตัดเสียงรบกวนออกเท่า Apple นะ แต่ว่ามันคือ noise cancelling จริงๆที่ไม่ใช่แบบปล่อยเสียงออกมาอีกแบบหนึ่งอะไม่ใช่อันนั้นนะไม่ใช่ พูดง่ายๆคือเป็น noise cancelling ที่สบายหูมากเลย ไม่แปลกใจเลย เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อ Anker ไงสรุปว่าตัวเนี้ยราคา 700 ใช่ไหมคือผมเป็นคนที่เรื่องมากนะ เรื่องของอะไรพวกเนี้ยแต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ผมยอมซื้อครับ Soundcore by Anker ยอมซื้อในราคา 700 เนี่ยแม่งคุ้มอยู่ เพราะว่ามัน noise cancelling แบบ smooth เลยอะแบบพรีเมียมอะแบบ